นี่คือเครื่องบินที่น้ำมันหมดกลางอากาศและเกือบตก เพราะความเข้าใจผิดจากกิโลกรัมเป็นปอนด์ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 1983 เมื่อเที่ยวบิน 143 ของสายการบินแคนาดาที่ออกเดินทางจากเมืองมอนทรีออลไปยังเมืองเอ็ดมันตันได้เกิดน้ำมันหมดกลางอากาศ อันเนื่องมาจากข้อผิดพลาดทางด้านการคำนวณเชื้อเพลิง เครื่องบินโบอิ้ง 767-200 มีผู้โดยสารและลูกเรือรวม 69 คน เพิ่งถูกใช้งานไม่นานและมีระบบเติมน้ำมันแบบใหม่ที่ใช้หน่วยกิโลกรัมแทนปอนด์ซึ่งเป็นระบบที่ไม่เคยใช้มาก่อน แล้วความซวยซับซวยซ้อนก็มาเกิดขึ้นกับเที่ยวบินนี้ครับ ความซวยที่ 1 มาตรวัดน้ำมันเสีย เมื่อมาตรวัดน้ำมันเสียและไม่ได้มีการซ่อมแซมก่อนออกเดินทาง จึงทำให้นักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินต้องคำนวณปริมาณน้ำมันที่ต้องเติมกันเอง แล้วก็ไม่รู้เลยว่าน้ำมันที่เติมลงไปมันเพียงพอหรือเปล่า ความซวยที่ 2 ความเข้าใจผิดจากกิโลกรัมเป็นปอนด์ จริงๆ แล้วปริมาณน้ำมันที่ต้องเติมในเครื่องบินลำนี้ก็คือ 22,300 กิโลกรัม แต่ด้วยความเข้าใจผิด พวกเขาดันเติมน้ำมันไป 22,300 ปอนด์ หรือประมาณ 1,115 กิโลกรัม ซึ่งเป็นเพียงครึ่งเดียวของที่ต้องการเท่านั้น ความซวยที่ 3 ความเร่งรีบ จาก 2 ข้อที่กล่าวมาด้านบนประกอบกับตารางการบินที่แน่นอน จึงทำให้ไม่มีเวลาเพียงพอในการตรวจสอบซ้ำ กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวว่าน้ำมันไม่พอก็สายไปซะแล้วครับ เพราะในระหว่างที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ที่ความสูง 41,000 ฟุต จู่ๆ เครื่องยนต์ทั้งสองตัวก็หยุดทำงานเนื่องจากน้ำมันหมด จึงทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นภายในเครื่องบินทันที กัปตันโรเบิร์ต เพียร์สัน และผู้ช่วยนักบินมาริส ควินทอลตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้โหมดการร่อนหรือว่า gliding ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำกับเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่มาก่อน ในตอนแรกกัปตันตัดสินใจว่าจะลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินเมืองวินนิเพกที่ใกล้ที่สุด แต่เครื่องยนต์ที่ดับสนิททั้งหมดก็ไม่อาจพาให้พวกเขาร่อนไปถึงสนามบินแห่งนี้ได้ ดังนั้นกัปตันและผู้ช่วยจึงพยายามหาสถานที่ที่จะลงจอดให้ใกล้ที่สุด และพวกเขาก็ได้พบกับสนามบินเก่าในเมืองกิมลี่ที่เคยถูกใช้เป็นฐานทัพอากาศมาก่อน แต่ในเวลานี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็นสนามแข่งรถไปแล้ว แถมยังมีการจัดกิจกรรมอยู่บนสนามแข่งอยู่ในเวลานั้นอีกด้วย แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออยู่แล้ว จึงไม่น่าแปลกใจครับที่การลงจอดในครั้งนี้ถูกเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ เนื่องจากเครื่องบินร่อนลงด้วยความเร็วสูง แต่กัปตันก็สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างน่าทึ่ง แม้ไม่มีเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิก จนส่งผลให้ล้อหน้าของเครื่องบินพังขณะลงจอด โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก และมีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนตำนานการลงจอดฉุกเฉินที่ถูกตั้งชื่อว่ากิมลี่ไกลเดอร์หรือเครื่องร่อนกิมลี่ โดยกัปตันและผู้ช่วยได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากเหตุการณ์ครั้งนี้ และหลังจากนั้นก็มีนักบินหลายคนพยายามจำลองสถานการณ์นี้กับคอมพิวเตอร์ฝึกบิน แต่ก็ไม่มีใครสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยเหมือนกับที่พวกเขาทำได้เลย ส่วนเครื่องบินลำนี้ก็ได้ถูกซ่อมแซมและกลับมาให้บริการอีกครั้งจนถึงปี 2008 ก่อนที่จะถูกประมูลขายในเวลาต่อมา